ฟุตบอลไทยในช่วง FIFA Day แฟนบอลไทยไม่ได้เหงานะครับวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยฟุตบอลไทยลีกสองไทยลีกสามก็ยังคงแข่งขันกันตามปกตินะครับไทยลีกสองเข้าสู่ช่วงห้านัดสุดท้ายของฤดูกาลปกติแล้วนะครับก่อนที่จะไปเพย์ออฟอะไรก็ว่ากันไปขณะที่ไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนลีกก็มาถึงนัดที่สามแล้วนะครับดูกันสนุกแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้อย่าลืมครับเที่ยงคืนนะครับเชียร์นักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีไปแข่งขันรายการ WAFF Cup Under U ยี่สิบสาม นะครับก็คือรายการฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับซึ่งเขาเชิญทีมชาติไทยไปแข่งและเราก็ประเดิมสนามเกมแรกไปแล้วแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมที่สู้กันได้นะครับแต่ว่าเราก็แพ้ ตามคาดไม่ได้พลิกโผอะไรวันนี้จะเป็นรอบจัดอันดับนะครับแข่งขันกันเที่ยงคืนพอดีเลยนะครับก็ทีมชาติไทยจะเจอกับจอร์แดนนะครับจอร์แดนเนี่ยเกมแรกแพ้ซาอุดิอาระเบียในการดวลจุดโทษนะครับแพ้เจ้าภาพดวลจุดโทษเสมอกันในเวลาเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้เตะกันเที่ยงคืนถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ YouTube ทาง บี จี Sport นะครับเกมนี้เนี่ยนะครับโค้ชอิสระศรีทโลก็ยอมรับว่าเป็นงานหนักแน่นอนครับเพราะว่าดูจากเกมแรกการสเกลในเกมแรกมาเนี่ยทั้งจอร์แดนทั้งซาอุที่เล่นกันเนี่ยมีสปีดบอลที่เร็วมากนะครับขณะที่ทีมชาติไทยเองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะมีการ โรเตชั่น เยอะหน่อยก็น่าจะ หกเจ็ด คนเลยทีเดียวครับน่าจะ โรเตชั่น เกินครึ่งทีมนะครับเพราะว่าโค้ชอิสระศรีทโลเองก็ต้องการที่จะดูผู้เล่นเพื่อมองต่อไปถึงเกมชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ในเดือนหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวหลักๆเองก็อาจจะเหลืออยู่ไม่เยอะแต่พวกชนะพัฒน์นะครับพวกวรินทร์ชูคิดอะไรพวกนี้นะครับน่าจะได้ลงเล่นอยู่นะครับก็เรียกว่าจัดตัวผู้เล่นเพื่อที่จะดูตัวด้วยแต่ว่าก็ยังสู้เต็มที่นะครับซึ่งเขาก็โค้ชอิสระเองก็บอกว่ามีวิธีการที่จะเล่นกับจอร์แดนอยู่มันไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่านักเตะของเราชุดนี้ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้ตัวที่อยู่ในระดับไทยลีกตัวหลักๆไทยลีกไปเพราะฉะนั้นน้องๆนักฟุตบอลบางคนเนี่ยชื่ออาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็สู้กันอย่างเต็มที่นะครับเกมเจอเกาหลีใต้ก็เห็นแล้วว่าพยายามอย่างเต็มที่ละวันนี้เจอกับจอร์แดนเป็นงานหนักแน่นอนนะครับแต่ก็คิดว่าสู้ได้ครับนะครับสู้ได้เอาเป็นว่าเอาให้ถึงที่สุดก็แล้วกันผมว่าบอลมันออกได้สามหน้าฟุตบอลแบบนี้โค้ชอิสระศรีทโลมักทำได้ดีนะครับเราก็มีลุ้นที่ชนะจอร์แดนได้โอกาสเสมอก็มีโอกาสแพ้ก็มีนะครับลองดูครับคืนนี้เที่ยงคืนนะครับเชียร์นักเตะทีมชาติไทยพบกับจอร์แดนครับดูนักเตะสายเลือดใหม่ที่จะก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตรอเชียร์กันเที่ยงคืนครับ